สวัสดีค่ะ วันนี้ OG Kitchen จะมาทำ Minion Cake Roll กันนะคะ เรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ปริ้นลายตัวหลุยส์วิตตองออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นลายตรงในส่วนของกางเกงของมินเนี่ยนนะคะ แล้วเราก็เตรียม batter สำหรับทำตัวลายหลุยส์วิตตองเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ไข่ขาวลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยเนยที่ละลายแล้วนะคะ ใส่แป้งเค้กค่ะ จากนั้นก็ทำการผสมนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ตัว batter แล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ถุงนะคะ ถุงพลาสติกเพื่อที่จะบีบลายนะคะ ต่อไปเราก็มาทำลายหลุยส์วิกตองกันนะคะ ในส่วนนี้ก็จะทำเป็นในส่วนของกางเกงของมินเนี่ยนนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวแป้งสีฟ้านะคะ โดยเราจะวางลายในส่วนล่างๆของกระดาษอบนะคะ โอเคค่ะ เรามาทำตัวลายกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำตัวลายไปแช่ในตู้เย็นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็ไปทำตัวแป้งกันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาทำตัวแป้ง cake roll กันนะคะ
ขั้นตอนแรกเราก็แบ่งไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ เราก็แยกไข่ขาวไว้ก่อนนะคะ เราก็นำไข่แดงมาผสมน้ำมันค่ะ ตามด้วยนมค่ะ ใส่กลิ่นวานิลานะคะ จากนั้นเราก็ทำการใส่แป้งนะคะ นั้นก็ทำการผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการแบ่งตัวแป้งตรงนี้นะคะ ออกมาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะเราจะทำเป็นสองสีนะคะ ในส่วนของสีเหลืองกับสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการผสมสีนะคะ โดยใช้สีเหลืองใส่ลงไปค่ะ ใส่สีน้ำเงินลงไปนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ทำการปั่นไข่ขาวนะคะ ทำตัวแมลงนะคะ เราก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ครีมออฟทาท่านะคะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ลงไป ต่อไปเราก็ทำการแบ่งนะคะ นำตัวเมอแรงนะคะ แบ่งใส่ในสองสีนี้นะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำตัวหลุยส์วิกตองที่เราแช่ไว้นะคะ นำมาวางในถาดแล้วเราก็ ทำการเทเลยค่ะ เราก็เทในส่วนของสีน้ำเงินนะคะ ด้านล่างนะคะ ของมินเนี่ยนค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเททั้งสองสีลงในตัวถาดแล้วนะคะ เราก็นำไปเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะ แล้วเราก็เอาออกมาแล้วก็จะได้ตัวเค้กออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ ประคบตัวแป้งเค้กเอาไว้นะคะ เพื่อที่เวลาเราแกะกระดาษตัวลายจะได้ไม่ติดกระดาษออกมานะคะ ต่อไปก็เป็นการ ปั่นตัวครีมนะคะ เราก็ใส่ครีมลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กาแฟลงไปนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกาแฟก็สามารถเปลี่ยนเป็นรสชาติอื่นได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ทา ปาดเค้กปาดครีมได้เลยนะคะ ต่อไปก็ทำการโรลได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการตกแต่งมินเนี่ยนโดยการใช้ buttercream นมสดนะคะ ถ้าใครอยากรู้สูตรเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปอันนี้นะคะ โดยการทำ buttercream เราจะทำเป็นสามสีนะคะ คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีเทาค่ะ แล้วเราก็บีบลายตามรูปนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับเมนูหน้านะคะ